เพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะจ๊ะวันนี้จะมากินปูไข่ดองยักษ์นะครับผมที่เพื่อนเห็นอยู่ตรงนี้คือปูไข่ดองน้ำปลาไซส์ยักษ์แบบยักษ์ยักษ์ยักษ์เป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่โดมเคยกินปูไข่ดองมาเลยนะครับผมขนาดของปูไข่ดองวันนี้นะครับผมใหญ่กว่ามือของโดมอีกใหญ่มากๆเพื่อนจ๋าวันนี้เราจะมากินกับวัตถุดิบลับราคา 1 บาท อาหารสินค้าที่เพื่อนเห็นตรงนี้ซองละ 1 บาทนะครับผมจาก chiatoro นะครับตอนนี้ทางร้าน chiatoro เขามีโปรนะครับผมเป็นโปรพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่ใน Shopee นะครับผมเพื่อนๆสามารถซื้อได้ในราคา 1 บาท ส่งปลายทางและที่สำคัญไม่มีเก็บค่าส่งนะครับผมวันนี้เราจะมาแชร์นะครับว่าเราจะซื้อสินค้าต่างๆในราคา 1 บาทเนี่ยทำยังไง อย่างแรกเลยเพื่อนๆต้องเป็นลูกค้าใหม่ของ Shopee นะครับผมเพื่อนๆคนไหนแบบมีคนรู้จักแบบคุณพ่อคุณแม่นะครับผมพี่น้องลุงพี่ป้านะอายังไม่เคยมี Shopee เราสามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ขั้นตอนแรกดาวน์โหลด Shopee เลยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราไปที่ร้าน chiatoro นะครับผมคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็จะเข้าไปที่ร้าน chiatoro ใน Shopee นะครับพอเข้าไปในร้าน chiatoro นะครับผมเพื่อนๆพิมพ์คำว่า 1 บาทนะครับผมเพื่อค้นหาสินค้าราคา 1 บาทในร้าน chiatoro ครับพอเพื่อนพิมพ์เสร็จแล้วปุ๊บเพื่อนๆก็เลือกสินค้าที่ต้องการซื้อครับผมในราคา 1 บาทโดมก็จะเลือกเป็นผักกรอบนะครับผมผักผลไม้รวมอบกรอบนะครับผมตรา chiatoro นะครับก่อนกดสั่งซื้อนะครับผมเลือกโค้ดส่วนลดครับผมถ้าเพื่อนคนไหนที่เป็นลูกค้าใหม่จาก Shopee นะครับผมจะเห็นเลยว่ามีโค้ดส่งฟรีนะครับผมก็จะเห็นในราคา 1 บาทแล้วก็กดสั่งสินค้าเลยครับผมแล้วก็ทีนี้เราเลือกวิธีการชำระเงินครับผมเลือกวิธีการชำระเงินแล้วเราก็เลือกเก็บเงินปลายทางนะครับผมแล้วก็ทำการยืนยันแล้วก็กดสั่งซื้อสินค้าเลยครับผมแค่นี้เองครับผมเราก็จะได้วัตถุดิบลับจาก chiatoro นะครับผมในราคา 1 บาทเพื่อนจ๋าโปรเขาปังมากเลยนะเพื่อนจ๋าอย่างแรกนะครับผมนี่เลยครับผมผักกรอบ100 กรัมนะครับผมในราคา 1 บาทครับเราก็เลือกได้เลยครับว่าเราอยากกินอะไรในนี้นะ อร่อยมันจะมีความหอมของผักผลไม้อบกรอบนะครับเขามีวิธีการอบที่แบบเก็บรสชาตินะครับผมแล้วก็ทำให้สารอาหารทุกอย่างครบถ้วนนะครับผมเป็นขั้นตอนของเขานะครับผมต่อไปนี้จะเป็นพริกกรอบนะครับผมเป็นพริกทอดกรอบในราคาซองละ 1 บาทนะครับผมนี่ครับผมเรามาชิมรสไข่เค็มแท้กันวัตถุดิบ 1 บาทนะครับผมจาก chiatoro นะครับโปรพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่ Shopee ครับ ก็ทำการชิม กรอบแซ่บรสไข่เค็มอร่อยมากครับหอมไข่เค็มมากๆเลยต่อไปมาลองรสทรัฟเฟิลกันครับ รสทรัฟเฟิลจะกลิ่นหอมขึ้นจมูกนะครับผมจะมีความอร่อยแบบพรีเมียมเลย อร่อยต่อไปเป็นรสต้นตำรับนะครับผม กรอบอร่อยจะมีความหอมงาแบบเน้นๆเลยครับ ต่อไปเรามาลองอัลมอนด์อบกันนะครับ อบมาจนหอมเลยนะครับผมแล้วก็เขาไม่ใส่เกลือนะจะอร่อยแบบธรรมชาติเลยนะครับต่อไปเป็นถั่วหิมพานต์อบนะครับ เขาจะเป็นถั่วที่ลักษณะแบบอบแบบออร์แกนิกนะครับผมหอมเหมือนแบบเป็นรสชาติดั้งเดิมเลยเขาไม่ปรุงแต่งเพิ่มนะครับผมอร่อยมาก ต่อไปเรามาลองกล้วยอบกันนะครับผมทางร้านจะมีกล้วยอบ6สูตรเลยนะครับผมแต่วันนี้โดมลองมาชิมนะครับผม3สูตรดูว่าแต่ละรสชาติจะเป็นยังไงนะครับนี่นะครับผมโดมเริ่มที่กล้วยน้ำว้านะครับผมจะเป็นแบบหวานธรรมชาติเป็นสูตร4นะครับ มันจะมีความหนุบหนับจะหวานกล้วยแบบธรรมชาติเลยนะครับอร่อยต่อไปจะเป็นกล้วยน้ำว้าสูตร1นะครับผมเป็นสูตรหวานน้อยนะ สูตรหวานนั้นก็จะลด ความหวานลงมาหน่อยความแบบธรรมชาติของกล้วยน้ำว้าอร่อยมากต่อไปจะเป็นกล้วยหอมทองนะครับผมสูตร2หวานน้อยครับจะเป็นชิ้นแบบใหญ่ยาวเลยนะครับผมกล้วยหอมทองนะ หอมความหวานกำลังดีนะครับผมอร่อยมาก เพื่อนๆจ๋าขอทวนอีกทีนะครับว่าวัตถุดิบที่ดมชิมมาทุกอย่างนะครับผม1 บาทอย่างละ1 บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าใหม่ Shopee นะครับผมโปรพิเศษจากทางร้าน chiatoro ใน Shopee เลยนะครับผมมาครับเพื่อนครับมากินปูไข่ดองยักษ์นะครับผมไข่ยำๆน่ากินมากแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมใส่พริกแดงเยอะๆข้าวร้อนๆอยู่ตรงนี้นะครับทุกอย่างพร้อมแล้วเรามากินกันเลยนะครับ น่ากินมากเลยอะสีคือแบบโอ้ my god น่ากินนะ น้ำลายไหล เปรี้ยวปาก นี่ครับผมลองโกยมาตรงนี้ สวยๆเลย แล้วก็สูดเข้าไปเลยครับผม นี่เพื่อนจ๋าเราทำอย่างนี้ก็ได้นะ ปึ๊บแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม สวยมาก เดี๋ยวจะกินแกล้มกับผักกรอบผลไม้อบกรอบของ chiatoro ได้เช่นกันนะครับ กรอบจ้ะ ชอบ อย่าลืมไปซื้อกันได้เลยนะครับผมสินค้าใน chiatoro นะครับผมทั้งหมดนี้ราคา 1 บาทสำหรับลูกค้าใหม่ครับผมแต่ว่าสำหรับเพื่อนคนไหนที่เป็นลูกค้าเก่านะครับผมเขามีโค้ดส่วนลดด้วยนะครับผมลด 60 บาทนะครับผมเพื่อนๆสามารถใส่โค้ดนะครับผมดูใต้คลิปนี้แล้วก็เอาโค้ดไปใส่สั่งซื้อสินค้าใน chiatoro ลดเพิ่ม 60 บาทนะครับ เพื่อนๆจ๋า วันนี้ดูดีอ่ะ อร่อย เพื่อนจ๋าดูความสวยงาม อร่อยจัง ตอนนี้ข้าวร้อนๆอร่อย โอ้ชิ้นสุดท้ายของเราสวยมากเลยครับ สวยจังเลยอ่ะ นี่นะคะคำสุดท้ายแล้วนะครับ หมดแล้วครับ อร่อยมากเลย เดี๋ยวเรามากินวัตถุดิบลับราคา 1 บาทของ chiatoro ปิดท้ายนิดนึงนะครับ กินอะไรดีนะถั่วอัลมอนด์อบสักหน่อยนะครับ กินแบบของว่างตบท้ายอะไรอย่างเงี้ย พริก ชอบพริก ดูทัฟเฟิลหอมมากเพื่อนอร่อย วันนี้ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนครับกับปูไข่ดองยักษ์วันนี้นะครับผมกับวัตถุดิบลับ 1 บาทจาก chiatoro นะครับผมร้าน chiatoro ตอนนี้เขามีโปรใน Shopee สำหรับลูกค้าใหม่ Shopee นะครับผมสามารถซื้อวัตถุดิบนะครับผมต่างๆที่โดมนำเสนอวันนี้นะครับผมในราคา 1 บาทครับผมลองถามแบบคนรอบตัวว่าเอ๊ะแบบคุณพ่อคุณแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาคนไหนยังไม่เคยใช้ Shopee เป็นลูกค้าใหม่ดาวน์โหลด Shopee เสร็จปุ๊บกดลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับผมเพื่อเข้าไปที่ร้าน chiatoro ใน Shopee ครับพอเข้าไปที่ร้าน chiatoro ใน Shopee ปุ๊บค้นหาคำว่า 1 บาทนะครับเราก็จะเจอวัตถุดิบมากมายในราคา 1 บาทเลยครับผมแล้วก็กดเลือกส่งสินค้าปลายทาง แล้วก็กดสั่งสินค้าแค่นี้เองครับผมก็จะได้วัตถุดิบในราคา 1 บาทจาก chiatoro นะครับยังไงโดมทิ้งรายละเอียดนะครับผมขั้นตอนการสั่งซื้อนะครับผมวัตถุดิบลับราคา 1 บาทไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมลองไปดูกันได้เลยนะครับอย่างไงวันนี้โดมลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ